ราคาของเราเริ่มต้นที่ 19 บาท เมนูที่มีค่อนข้างเยอะ ชงไม่ยาก เพราะเรามีสูตรแล้วก็ดูง่าย ไข่มุกเรายังมีความนุ่ม ความหอม ความหนึบ ไม่อืดระหว่างวัน ยังมีท็อปปิ้งอื่นอีกค่อนข้างเยอะ มีทั้งหมด 782 สาขา ระยะเวลา 5 ปี จนถึงปัจจุบันกำไรอยู่ที่ 50% ยังไม่รวมท็อปปิ้งนะคะ ยอดขายพีคสุด เอาเป็นว่าณปัจจุบันแล้วกัน ขายวันละ 500 กว่าแก้ว พีคสุด 600 แก้วก็มี ระยะเวลาคืนทุน เราแจ้งได้ว่าอยู่ถึง 3-5 เดือนคืนทุน แต่บางร้านเดือนเดียวหรือ 2 เดือนจะได้ทุนคืนแล้ว จุดเริ่มต้นของทางมาจิเมะตอนแรกเลยเรายังไม่ได้ทำเกี่ยวกับชานมไข่มุกทางพี่ก็ทำงานบริษัทมาก่อนเซลล์ที่ว่าขายสื่อโฆษณาทางวิทยุพี่ก็เล็งเห็นว่าอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองชานมกำลังดังช่วงนั้นและตลอด 5 ปีที่ผ่านมาระยะแรกก็มีการศึกษาเรื่องของชานมไปยังต่างประเทศเพื่อไปดูเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วเราคิดว่าการทำแบรนด์ชานมขึ้นมาสักตัวเนี่ยไม่น่าจะยากหลังจากนั้นพี่ก็เลยเปิดสาขาแรกที่โลตัสวังหินลูกค้าก็ให้ความสนใจก็เริ่มขยายจากสาขานั้นนับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 782 สาขาระยะเวลา 5 ปีเรื่องของสูตรชงอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเราเป็นคนทานเยอะชิมเยอะทางทีมงานช่วยกันชิมช่วยกันคัดเลือกรสชาติชาเรามีทั้งชาไต้หวันที่เป็นสูตรธรรมดากับสูตรที่มีความเข้มข้นบางทีคนภาคใต้เขาอยากได้ชาไต้หวันที่มีความเข้มทางพี่เองได้มีการผลิตขึ้นมาและปรับปรุงให้มันเข้มขึ้นเรามีทั้งกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กผู้ใหญ่กลุ่มวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ 2 คือแล้วพี่เป็นคนสอนชงเองทุกขั้นตอนในเรื่องของรสชาติที่มีความเข้มข้นสำหรับลูกค้าที่เขาสนใจเอาแบรนด์เราไปขายก็สามารถเลือกใบชาได้บางคนต้องการชาแบบพรีเมียมก็เป็นชาอีกแบบหนึ่งทำชานมชาใสชาผลไม้ได้หมดใบชาข้อดีคือต้มแล้วเนี่ยมันจะมีความเข้มความหอมของใบชาก็คือทุกอย่างใช้ชาหมดเลยก็มีให้เลือกมากกว่า 159 เมนูค่ะเรียกว่ามีครบหมดเลย ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท ถ้าใส่ไข่มุกใส่ท็อปปิ้งก็บวกขึ้นไป มีทั้งราคาเมนูปั่นด้วย ต้นทุนกำไรถ้าเป็นเมนูชาใสที่ไม่ได้ใส่นมกำไรอยู่ที่ 50% ยังไม่รวมท็อปปิ้งนะคะ ส่วนถ้าเป็นเมนูปั่นกำไรก็จะอยู่ประมาณ 20 บาทขึ้นไป แต่ถามว่าลูกค้ามารุมเยอะๆ เราทำสูตรสำเร็จไว้ได้เลยไหม ได้ค่ะ พี่จะมีสูตรสำเร็จให้ทำที 50 แก้ว 100 แก้ว แล้วในการลง Delivery เหมือนกัน แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันก็จะสอนตรงนั้นให้ด้วย ถามว่าทำไมถึงต้องมาลงทุนกับทางแบรนด์มาจิเมะ1ค่ะ เรื่องของราคาแพ็กเกจมีให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจ เริ่มต้นก็คือ 49,000 บาท ก็ได้ของแถมครบพร้อมเปิดร้านขาดแค่เคาน์เตอร์อย่างเดียวนะคะ ที่ไปทำเพิ่ม ถ้าแพ็กเกจ B 79,000 บาท จะมีเคาน์เตอร์ให้ลูกค้าด้วย ส่วนแพ็กเกจ C จะได้เป็นซุ้มเหมือนบ้านน็อกดาวน์ขนาด 2x2 ราคา 99,000 บาท ส่วนแพ็คสุดท้ายเรียกว่าแพ็คใหญ่จัดเต็มตัวนี้อยู่ที่ 189,000 บาท จะเป็นซุ้มขนาดใหญ่ของเยอะขึ้น เปิดร้านพร้อมขายได้เลย อย่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเรียนด้วยตัวเอง พี่ก็จะสอนแบบผ่านออนไลน์ แล้วตรงไหนไม่เข้าใจก็คือถามได้ตลอด ใช้เวลาสอนกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องกลัวว่ากลับไปบ้านทำไม่ถูกอะไรโทรได้ตลอด
พริตตี้เราจะเริ่มตั้งแต่แพ็กเกจ B นะครับ 79,000 วันเปิดร้านเราจะมีน้องพริตตี้ MC คอยเชียร์ขายหน้าร้าน ช่วยแนะนำลูกค้าวันเปิดร้านว่ามีร้านเปิดใหม่ มีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหม แน่นอนว่าทำเลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะต้องเลือกดูทำเลที่ดีอย่างคอนเซปต์ของแบรนด์เราคือรสชาติระดับพรีเมียมในราคาที่ย่อมเยา ลงทุนต่ำซื้อง่ายขายคล่องคืนทุนไวกำไรงามครับทางเรามีทั้งส่วนลดและของแถมโปรโมชั่นต่างๆ ลูกค้าใหม่มาทำไม่เป็นเลยก็สามารถขายได้ สามารถทำเป็นสร้างอาชีพให้ลูกค้าใหม่ๆได้เลยครับ
อย่างลูกค้าสาขาจังหวัดราชบุรี ซื้อของพี่ทั้งหมด 5 สาขา เคยถามว่าทำไมถึงเลือกแต่แบรนด์มาจิเมะเขาบอกว่า 1 คือเขาสะดวกสั่งของก็ง่าย สมมุติถ้าอยู่ต่างจังหวัดแพ็คของพรุ่งนี้ของก็ถึงแล้ว เพราะเราใช้ขนส่งที่รวดเร็ว แล้วก็เวลาเขามีปัญหาอะไรเขาติดต่อทางเจ้าของแบรนด์โดยตรง เหมือนเขามีเพื่อนนะคะพอเสร็จแล้วสาขา 2 สาขา 3 ขายดีเขาทำตรงสุดก็ตามมาเรื่อยๆ ช่องทางการติดต่อเนี่ยโทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0863692055 แล้วก็ 0628242426 ส่วนช่องทางออนไลน์ Facebook มาจิเมะชานมไข่มุกขีดกลาง แล้วก็แฟรนไชส์ Instagram มาจิเมะ_bubble_beauty แล้วก็ช่อง TikTok ชื่อมาจิเมะชานมไข่มุกเหมือนกันค่ะ